วันที่ไปดูที่มาเนี่ยค่ะก็คือดีมากเลยเพราะว่าเราอ่ะได้เรียนแล้วเราได้เรียนรู้โดยตรงจากคนที่มีประสบการณ์จริงใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยที่อะค่ะเราก็ต้องหาข้อมูลจากหลายๆที่ที่ราคาประเมินเนี่ยแบบดีมากเลยแปดล้านลูกค้าเนี่ยจะขายฝากแค่สองล้านเป็นเราเราเอาไหมก็น่าสนใจอยู่เนาะเพราะว่าขายฝากแค่สองล้านแล้วก็เขา offer มาว่าสามารถจ่ายดอกเบี้ยล่วงหน้าได้อีกหกเดือนแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะที่จากการแนะนำของโค้ชเบลและโค้ชตูนแล้วเราประเมินพื้นที่เราหาข้อมูลต่างๆที่ดีจริงค่ะแต่ถมแค่ครึ่งเดียวเป็นพื้นที่สิบหกไร่ถมเสมอถนนแค่แปดไร่แล้วเหลืออีกแปดไร่ก็คือไม่ได้ถมซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่ารับมาแล้วถ้าเกิดว่าหลุดในอนาคตต่อไปสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเลยก็คือค่าเกลี่ยพื้นที่แล้วมันเป็นที่ที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวซึ่งจากการประเมินดูแล้วหน้ามันแคบไปสรุปว่าแปลงเนี้ยไม่ได้รับค่ะแต่ว่าสิ่งที่ได้เลยก็คือประสบการณ์ที่แบบไปได้ดูพื้นที่จริงเพราะว่าถ้าแก๊ปไม่ได้มาเรียนแล้วก็ไม่ได้มีความรู้จากโค้ชตูนโค้ชเบลเนาะแก๊ปรับแล้วค่ะ